ตอนนี้นะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือเรามีการบอกบอกว่า นัทอะรักษาสิวอยู่ที่คลินิกที่บอสซัมนะคะนี้ก็ถึงวันที่นัดที่จะไปบอสซัมแล้ว คือปกตินัทจะทำ ไปรักษาสิวที่บอสซัมมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วแล้วเนี่ยก็ครบเวลาครบกำหนดนัดไปวันนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถึงบอสซัมแล้วจะทำอะไรบ้างเนาะวันนี้นัทได้แบบ บอกละเอียดแน่นอนว่าหมอเขาทำอะไรให้เราบ้าง ถึงหายได้ขนาดนี้ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะว่าก่อนหน้านี้เป็นสิวหนักขนาดไหน เป็นสิวหนักจริงๆตอนนี้มันมันเริ่มดีขึ้นแล้วเหลือแต่รอยแล้ว ไปกันจ้ะ โอเคเราก็มาถึงแล้วนะคะสเตเดียมวันจุฬาอยู่ตรงนี้จะแถวแถวจุฬาแถวสวนหลวง เสร็จจากนี้ปุ๊บเราก็จะไปกินข้าวกัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลงรถแล้วก็ไปคลินิกกันเลยจ้าไปเลย
นัดไว้กี่โมง
นัดไว้หกโมงครึ่ง
แล้วตอนนี้กี่โมง
ทุ่มสามนาที
โมงครึ่งไม่มีอยู่จริง
โอ้โหจริงๆก็รถมันติดเราก็ต้องเข้าใจคือที่เนี่ยเขาก็จริงๆแล้วควรมาตามเวลาที่นั้นแหละแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันอุบิเหตุอย่างเงี้ยเขาก็อารมณ์อร่วยให้เราได้แต่จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ควรอ่ะเนาะก็ ไปไปเถอะเดี๋ยวมันจะสายกว่านี้ไป ค่ะก็พอเข้ามานะคะนี่นัดถึงที่บอสซัมแล้วก็เข้ามาก็ทางคลินิกเขาก็จะมี ตัวหน้ากากอนามัยแล้วก็เป็นตัวเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้นะคะเพื่อตอนนี้เขากำลังรณรงค์โควิดกันรักษาความปลอดภัย มาอันนี้ก็จะเป็นพี่ใบเตยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ใบเตยก็จะเป็นคนคอยแนะนำ ให้ว่านัทจะต้องทำอะไรบ้างอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ใบเตยว่านัทจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเปิดแมสดูก่อนนะคะ อ่า โอเค คือที่คุณคุณนักกังวลวันนี้คือจะเป็น พวก
รอย
รอยดำเนาะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยว่ามีสิวไหม
เพราะว่า ก็มีขึ้นมาเพราะว่านัดกลับบ้านแล้วไปเจอฝุ่น
เหมือนสิวไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะคะก็คือปะปลายเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เด่นชัดจะเป็นในเรื่องของรอยดำนะคะ ก็ตัวรอยดำเนี่ยก็จะเป็นการทำเลเซอร์นะคะที่นี่เนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่ชื่อว่าเลเซอร์ Dual Pro นะคะ ก็เดี๋ยวพี่เอาให้ดูว่า ตัวเลเซอร์ Dual Pro เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของเม็ดสีรอยดำนะคะจริงๆเนี่ยมันเป็นเลเซอร์ที่เอาไว้ลบรอยสักฉะนั้นพวกฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยดำที่เกิดจากสิวเนี่ยมันสามารถลบได้แน่นอนด้วยตัวเลเซอร์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ตัว Dual Pro เนี่ยครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคนที่มีคนที่เป็นรอยเนี่ยพี่ก็จะแนะนำว่าให้ทำต่อเนื่องทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มาทำครั้งหนึ่งนะคะมันจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคอร์สเนี่ยมันก็จะราคาถูกกว่า
อืม อืม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้งั้นทำเป็นตัวนี้เนาะ
โอเคได้
เออแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกที่มาคือหน้ารักคือเละมากเลยเนาะ เพราะว่าเราเราก็รักเออเราก็รักษากันมานาน
มีสิวเริ่ม ใช่ใช่เริ่มแรกก็รักษาสิวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเนี่ยถ้าเราสามารถคุมสิวให้ไม่ขึ้นเนี่ยเราก็รักษารอยไปพร้อมกันมันก็จะหายไวขึ้นค่ะ
อืมแนะนำนะคะอันนี้นะไม่ได้ขายของนะคือใช้เองแล้วก็รีวิวเองเพราะว่าอันนี้มันดีจริงๆนัดมาแล้วมันหายจริงรักษาอยู่ประมาณสองเดือนเนาะพี่ใบเตยเนาะเกือบเกือบสองเดือนกว่าๆที่นี่เขาก็จะมีพี่พนักงานที่น่ารักของเราแนะนำอยู่ด้านหน้าว่าจะทำอะไรแล้วก็จะพาไปพบหมอข้างในหลังจากนั้นค่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัดต้องไปดูหาหมอด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะให้พบคุณหมอทุกครั้งนะคะเพื่อปรึกษาปัญหาแล้วก็อาจจะมีแบบวิธีที่คุณหมอแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าใครที่เป็นสิวอย่างเงี้ยนะคะก็อยากเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะที่นี่ปรึกษาคุณหมอฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลองเข้ามาดู
โอเค ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปพบหมอกันนะคะอาจารย์หมอเขาจะวิเคราะห์ว่าเราต้องทำอะไรยังไงต่อ ไปจ้า วันนี้คุณหมอเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่งเลยครับ คุณนันนะครับ
ค่ะ
ได้โอเคเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
ได้ถามนิดนึงหนึ่งคือสิวเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ
สิวหลักๆคือดีขึ้น
ใช่
หมายถึงว่าตัวสิวอุดตันยังอยู่ไหม
ไม่ค่อยแล้วค่ะน้อยใช่
สิวอุดตันไม่ค่อยเลยเนาะได้
คือแต่ก่อนนะจะมีสิวอุดตันเยอะแล้วขึ้นเรื่อยๆ
เยอะ
ใช้ครีมกันแดดก็เรื่อยๆ
อ่ะอ่ะ
แต่ตอนเนี้ย ไม่แทบจะไม่ค่อยแล้ว
แทบจะไม่มีเลยเนาะแล้วสิวอักเสบยังขึ้นอยู่ไหมครับ
ใช่ มีมันมีอาทิตย์ที่แล้วที่ไปนอนที่บ้านแล้วเหมือนไม่ได้กลับนานฝุ่นมันมีที่ที่ที่นอนก็เลยมีขึ้นมา
ได้โอเคก็คือจะมีตามกรอบหน้านิดนึงใช่ไหมครับโอเคส่วนรอยผมว่าอันนี้เราเจอกันครั้งแรกเนาะแต่ว่าถ้าดูจากที่
แค่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
mark ไว้เนี่ยคุณนัทว่ามันลดลงเยอะเลยไหม
เยอะค่ะแล้วก็สิวด้วยใช่
ใช่ไหมครับ ผมว่าผมว่าตัวของรอยตรงนี้เนี่ยน่าจะลดลงเยอะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโดนแดดบ่อยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยค่ะแต่จะเป็นพวกจอคอมมากกว่า
เป็นแสงขาว
ใช่ใช่
โอเคเอ่อทีมครีมครีมกันแดดทาทุกวันไหม
ทาทุกวันทาโบกเลยของที่นี่นะคะใช่
บอกเลยนะครับ เอ่อซ้ำได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเหงื่อออกไปโดนแดดอะไรเยอะๆเนี่ย ความจริงแล้วครีมกันแดดซ้ำได้ทุกสองชั่วโมง
อ๋อค่ะ
ได้ได้เพราะว่าสมมติว่าเนี่ย อย่างสมมติรอยอันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันอาจจะค่อยๆจางลง เพียงแต่ว่าเม็ดสีที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย เวลามันโดนแสงมาปุ๊บเนี่ย มันจะดูดรับแสงได้เยอะ ฉะนั้นทำให้ตรงนี้เนี่ย
อืม
เวลาเจอแสงเจออะไรเนี่ย ไม่ว่าเป็นแสงที่เรารู้ว่าเป็นหนักก็คือแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับแต่ว่าแสงที่รองลงมาก็คือพวกแสงขาวต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
ก็ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยช่วงไหนครีมกันแดดฉันเริ่มบางเนี่ยซ้ำได้เลย
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ยิงเลเซอร์กันเป็นทั้งสองตัวเหมือนเดิมลบรอยแดงรอยดำนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ขอบคุณมาก
ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะไปเลเซอร์ เป็นตัว Duo Pro ที่พี่ใบเตยบอกให้นะคะ แล้วก็นี่ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี้แล้วก็ เขาก็จะเอาอันนี้มารัดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเขาจะคลีนหน้า ก่อนที่เราจะเข้าห้องเลเซอร์เขาต้องคลีนหน้าก่อนก็จะมีพี่ทีมงานอ่าพี่พนักงานนะคะ นี่ทักทายหน่อยค่ะ <laughs> จะมีพี่พนักงานคอยบริการให้นะคะ ก็
ทำอะไรบ้าง
ก็เข้าไปได้ไหมก็ทำเลเซอร์ทำเลเซอร์ก็จะมียิงแบบจิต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 ก่อนแล้วค่อยเป็นแสงแสงเป็นแบบ ไอ พี แอล เงี้ยนี่ก็เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอให้พี่
อืม
พี่ใบเตยเรียกอีกทีหนึ่งเพื่อแบบเออจะแบบตัวยาไหนหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเอา
ประมาณนั้นค่ะค่ะ
ทำเลเซอร์เสร็จแล้วเนาะได้ค่ะมีแสบร้อนตรงไหนไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ก็ปกติหลังทำเลเซอร์นะคะ บางคนอาจจะมีหน้าแห้งได้บ้างนะคะ ก็แนะนำให้ทาตัวบำรุงนะคะ ตัว Gentle Cream เนาะยังมีอยู่ไหมคะ
ค่ะ อ่าหมดละค่ะ
โอเคได้ค่ะ มีอะไรหมดบ้างคะ
ก็จะมีกันแดดกับตัวหลอดยาวเจนเทิล
ได้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ หลังทำเสร็จทาตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็กันแดดเนี่ยเวลาทาให้ทาสองข้อนิ้วนะคะ รอยที่เป็นอยู่จะได้ไม่เข้มขึ้นนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ เรียบร้อยใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะลดโลกร้อน
ได้จ้ะ
ตัวนี้ที่ร้านที่คลินิกคือราคาถูกมากไม่ใช่ถามพี่ใบเตยตัวนี้เท่าไหร่คะพี่ใบเตย
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทใช้ดีครีมกันแดดตัวนี้ก็ใช้ดีเดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้าว่ามันดียังไง นักใช้ครีมของคลินิกหลายตัวมากนะใช้ตัวสเปรย์สิวที่หลังด้วยอะไรด้วย ปังมากค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปต่อไปนะจ๊ะวันนี้เรากลับบ้านกันค่ะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.